นี่แหละคุณชีวิตของคนเรา คุณจำได้แล้วหรือยัง อักษรพอทั้งห้า คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าชีวิตของคนเรารวมทั้งตัวคุณด้วย วางอยู่บนพานห้าใบ ที่จะทยอยกันเข้ามารับรองตามกาละของเขา ที่นี่เราจะพูดถึงเฉพาะชีวิตในวันเบญจเพสวัยอาถรรพ์ที่คนทั้งเมืองพากันขยาดซึ่งที่จริงใบที่ที่กล่าวนี้ไม่ใช่วัยที่น่ากลัวแต่เป็นวัยที่ออกจะเสี่ยงอยู่มากคล้ายๆกับเรานั่งรถยนต์ทางไกลนั่นแหละคุณ ระยะทางที่น่าดูน่าชมที่สุดก็คือตอนที่รถกำลังวิ่งอยู่ถนนบนไหล่เขาสล่อนผาทิวไม้และเหวลึกมันน่าดูตื่นตาตื่นใจจริงๆแต่ว่าความเพลิดเพลินดังกล่าวนั้นมันถูกขนาบข้างด้วยความตายแวบเดียวเท่านั้นแหละคุณถ้าคนขับประมาทเสียงหัวเราะเริงใจก็กลายเป็นเสียงสะอึดเช่นเดียวกันทางชีวิตระยะเบญจเพสเป็นระยะที่เต็มไปด้วยสิ่งเริงใจ แต่ถ้าคุณประมาทเบญจเพสออกมาจากภาษาบาลีว่าปัญจวิสะแปลว่ายี่สิบห้าวัยเบญจเพสก็หมายความว่าวัยที่ยังไม่พ้นยี่สิบห้าแต่ความถึงของชาวบ้านมักจะเจาะจงเอาว่าในปีอายุยี่สิบห้านั่นเองเป็นปีเบญจเพสเหตุผลล่ะพลิกกลับไปดูเกณฑ์อายุสิคุณหนึ่งถึงสิบห้าชีวิตพึ่งสิบห้า ยี่สิบห้าชีวิตพบเหตุการณ์ในชีวิตตอนนี้มีเรื่องสำคัญอยู่สองเรื่องคือเรื่องพึ่งกับเรื่องพบมันจะไม่แรงได้อย่างไรตายถ้าใครไม่รู้จักรักษาตัวอ่านต่อไปอีกนิดเถอะคุณแล้วคุณจะได้ทราบเรื่องในสองระยะนี้ภายในอายุยี่สิบห้าปีชีวิตของเราต้องพึ่งอยู่กับคนอื่นไม่บิดามารดาก็ญาติถ้าไม่มีญาติก็ใครคนหนึ่งพึ่งท่านทั้งความเติบโตทางร่างกายทั้งความเจริญทางจิตใจอันที่จริงเกิดมาเป็นคนแล้วก็ต้องพึ่งกันตลอดชีวิตแต่การพึ่งในวัยอื่นเป็นการพึ่งแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยคือเราพึ่งเขาแล้วก็ให้เขาพึ่งเราผลัดกันพึ่งแต่การพึ่งในวัยตนของชีวิตเราต้องพึ่งท่านจริงๆพึ่งหมดเนื้อหมดตัวคือพึ่งอยากไม่มีข้อแม้ใดๆเลยเมื่อเป็นเด็กทารกอย่าว่าแต่จะให้ทำมาหากินเองเลยแม้แต่ชามข้าววางอยู่ข้างตัวก็ไม่มีปัญญาที่จะทำให้มันเข้าไป ในปากในท้องของตัวทำอะไรไม่ได้ได้อย่างเดียวคือทำสามเก้าหกแย้มให้ฟังเท่านี้ก็เห็นแล้วว่าคนเราต้องพึ่งคนอื่นอย่างไรกินก็พึ่งนอนก็พึ่งถ่ายก็พึ่งพึ่งหมดไม่มีเหลือจนกระทั่งได้เข้าโรงเรียนคุณหนูเวลานี้อายุเท่าไหร่ถามนิดเถอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหนูถือว่ามันเป็นของของคุณหนูนั่นคุณหนูทำมาหาได้เองหรือต้องพึ่งพารายได้ของคนอื่นเอาละเราผ่านเลี้ยงวัยพึ่งไปก่อนเลยวัยพึ่งแล้วก็เข้าวัยพบจนถึงอายุยี่สิบห้าปีจึงเป็นเกณฑ์เบญจเพสคนในวัยนี้ชายก็เป็นหนุ่มหญิงก็เป็นสาวจิตใจก็เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นคนวัยนี้จึงชอบออกนอกบ้านชอบเที่ยวคัฒนาจรชอบรู้จักกับเพื่อนฝูงทั้งในฐานเพี้ยนทั้งในฐานผู้สาวและทั้งแบบกึ่งเพี้ยนกึ่งสู้สาว นอกจากนี้คนวัยนี้เป็นวัยเรียนจะได้พบกันความรู้ใหม่ๆและแนวความคิดใหม่ๆซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นของเก่าสำหรับคนเกิดก่อนแต่ก็ใหม่สำหรับคนวัยนี้เหตุการณ์ประจำวัยนี้เมื่อสรุปแล้วก็มีผลเปลี่ยนแปลงสำหรับคนวัยนี้อยู่สามสภาพคือหนึ่งความไม่รู้จักอิ่มในการพบเห็นทำให้คนวัยนี้อยากเที่ยวอยากคบเพื่อนและมีความรักที่ไม่สู้จะแน่นอนโดยเฉพาะหนุ่มสาวที่รักและสิ่งแต่งงานกันในระยะต้นของวัยพบมักจะแยกทางกันในไม่ช้านักเพราะความรักเป็นเรื่องของอารมณ์ชั่วครู่เสียมากกว่าที่จะรักกันจริงเขามักจะทำผิดเพราะเรื่องรักรักใคร่ๆสองความอยากรู้อยากเห็นทำให้ชอบเที่ยวและมักทำผิดเพราะเรื่องเที่ยวเที่ยวมากกว่าเรื่องอื่นเช่นหนีเที่ยวกับรถเร็วรถคว่ำอุบัติเหตุในการเดินทางและอื่นๆสามความรู้ใหม่ๆจะทำให้เขาเกิดความคิดแปลกๆแล้วก็แสดงความคิดออกมาด้วยการคัดค้านการโต้เถียงที่รุนแรงการต่อสู้ที่ไร้เหตุผลการเดินทางผิดประสบการณ์ทั้งสามนี้จะนำชีวิตเข้าสู่เหตุการณ์ <coughs> ร้ายแรงและมักจะเกินกว่าเหตุได้ง่ายผู้ที่อยู่ในวัยนี้จึงต้องพึ่งระวังจงหนักวิธีแก้เหตุการณ์ต้องเอา ตัวเขาอิงท่านผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ให้มากที่สุด เช่นในการศึกษาการตัดสินใจ ความรักและการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นประเพณีไทยพุทธสายนิยมเข้าบวชในระยะนี้หญิงก็ให้ได้ศึกษาธรรมะตามสมควร.